สวัสดีค่ะ พบกับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ เออ
เอามันให้งูกินเลย
เอาเขาย่างหาติดนะอันเลย พาไปเฮ็ดเซอร์ไพรส์
<laughs> มีเซอร์ไพรส์เหรอ
เอออันนั้นล่ะ
วันนี้เหรอหรือ
จะห่วงแล้วจะห่วงเคยเคยควักน้ำหมด แม่จอยมาแล้วบอก
ยังยังยัง
เดี๋ยวรอแม่จอยมาก่อน
รอแม่จอยใช่ไหม มาละพี่น้อง ไอ้ไส้เพิ่นเขามาทักทายละค่ะ
ไม่กินเลยค่ะแม่มาเงียบก่อนมายอง
มายงชีสค่ะ พี่ดีเลิศ
เอาเหรอ
มันเปรี้ยว
อีกสองอันของคนอื่นนะ
ปัดกล่องละร้อยกว่าบาทคุณนะ
อะไรนะ หมดไปแล้วเนี่ยกล่องเนี้ย
เอาเอาเอาหมดแล้วหมด
กล่องละครึ่งโลไหมพี่หรือกล่องละโล
อันนี้อันนี้เขาไป
ฟังนะฟังนะพี่จอนฟังนะ เก็บ
เก็บด้วยอ่าบอกให้เก็บด้วยอ่ะ
หนูรู้แล้วค่ะ รู้แล้วใช่แต่วันนี้เราเก็บ อันนี้ก็ของพี่ก็หนูก็เก็บนะเนี่ยหนูก็เก็บ
เหลือไว้แต่อันนี้
กินหลายนะนี่
เก็บ
เดี๋ยวหนูสิเอาลูกในรัง
ไม่จอยมากี่โมง
ทำไมต้องเก็บ <laughs> ข่อยก็บ่รู้นะมู
แขนเตก
บ่รู้นะมูเด้พี่น้องเพิ่นสิซื้อเว้ยเพิ่นสิกระจกสิตกบ่น่ะ
อย่าทำ
อันวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่นะคะ เราก็เลยแบบต้องอันไหนจักหน่อยเซอร์ไพรส์น้องฮักแพงนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรก็คอยโปรดติดตามนะคะ พี่น้อง
รู้ซะนะว่าวันที่เจ็ดเรามีนัดอะไรกัน
เราต้องเอาลงในรังไว้
มันคนหลายใช่ปะ
คนหลาย
ข้อยก็เลยบอกกล้าเล่น
เอ้าจะ
เล่นยัง
พี่ไง
มีแบ่งกินของเราไป
ก็เล่นสิก็เข้าไปหาน้องเลย
เฮ็ดใส่หน้าไง
ฮะ
สีเฮ็ดใส่หน้าอย่างคนอื่นโป๊กเบิ่งก่อนมันไปฮัลโหลแป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> ฝ้าวไปแล้วพี่น้อง เพื่อจะมีเสื้อผ้าอีหยังกับบ่ฮู้พี่น้อง เพื่อเลยเดินไปก่อนไปคุยไปคุยส่วนตัวนะคะ ให้พี่แบงค์คุยส่วนตัวก่อนนะคะเมื่อแรกเพิ่นมีเซอร์ไพรส์ไงพี่น้องค่ะที่เซอร์ไพรส์อีหยังพี่น้องก็โปรดติดตามนะคะ ในทุกๆช่องนะคะ ที่ถ่ายน้องฮักแพงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องพี่แบงค์ร้อยอำเภอลำเพลินเอ Official นะคะ ช่องพี่ดีเลิศแล้วก็ช่องปากโก้ลำเพลิน Official แล้วก็ช่องอ่าแม่ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะคะ กับทุกๆช่องนะคะ พี่น้องกับโปรดติดตามด้วยว่ามื้อนี้สิมีเซอร์ไพรส์อีหยังน้องฮักแพงค่ะ เพราะว่าวันนี้ได้ยินข่าวว่าจะมีแม่มาหาน้องฮักแพงนะคะ
ก็จะไปอาบน้ำอยู่เดี๋ยวนี้
พุ่น
น้ำไปหลายไหม
นั่งทั้งหน้าอ้าย
ตรงน้ำไปตั้งสองครั้ง
ว่าจะฟาดบ้าง
สวัสดีจ้าน้องฮักแกง
สวัสดีจ้า
อีหลา
โอ้ยหนูอยู่นี่ ต่างกัน
อีหลาไม่เจอไม่เจอตั้งนานเป็นไงสบายดีไหมบวมตุ๋ยเลย
โอ้สบายสบายดีจ้ะโอ้กินเยอะกินเยอะ
อันนี้กินทุเรียนเยอะเนี่ย
วันนี้วันนี้กุ้งสามโลเลยจ้ะ
ปัด
วันนี้กุ้งสามโล
สายตา
ทักทายเอฟ
พี่ตุ้ยต้อง
ซี สาวน้อยหน่อย
โอ้สวัสดีค่ะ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 
อืมช่องใหญ่นะ อีหลาหลังจากโซ่ไม้เป็นยังไงลูก
เงินถึงใจไหล
โซ่ไม้ลูกเป็นยังไง
โอ้ สุดยอดมากเลยค่ะ ดีใจปลื้มใจมากเลยค่ะ ที่ได้โชว์อุ้ยอลังการมากเลยค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไม่ดูไม่ดูเดี๋ยวไม่ดูแป๊บนึงไม่ดู
ยังไม่
ไม่ดูแป๊บนึงไม่ดูแป๊บนึงไม่ดู
สวัสดีค่ะอยู่กับเพื่อนลำเพลินค่ะ
ไม่ดู ไม่ดูแป๊บนึงเดี๋ยวให้แม่แม่ให้บอกกับลูกสาวแป๊บนึงแม่ให้บอกลูกสาวแป๊บนึง
นี่บอก ไม่ดูปะนี่
อ่ะไม่ดูไม่ดูเดี๋ยวไม่ดูแป๊บนึงรอก่อนแป๊บนึงไม่แป๊บนึงจ้ะแป๊บนึง
จริงอ่ะหนูทายหนูขืนมาทายเบาตุยก่อนนะเบาตุยผลิต
ไม่แป๊บนึง อ่ะ อันนี้อ่ะไอ้ละรอต่อด้วย
บอ พอพอว่าทายใครก่อน
มาถ่ายน้องฮักแพง
เบิ่งเด้อ
ใส่ค่ะน้องแพง
เบิ่ง
นี่ไง
อยู่ใส่ค่ะ
เร็วเบิ่งว่าแมนว่าแมน
อีลา ไม่ฟังก่อน
เขาบอกอย่างแม่แม่มัน
ไม่ได้ไม่ได้เอาหลังจากที่มา on tour กรุงเทพรอบแรกเป็นยังไงล่ะฮักแพง
ร้อนร้อนมากเลยค่ะ
ฮ้อนบ่ลูกฮ้อนบ่
ร้อนมากเลยค่ะดูหน้าสิคะ
ฮ้อน
ครีมก็ไม่ได้ทาฮ้อนฮ้อนเลยค่ะฮ้อนมาก
เดี๋ยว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 
หัวคักแทลูก
เอาละ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เอ้ย
เรามาขึ้นในพี่น้องอยู่สมาพรตอนรับดีบ่
ต้อนรับดีมากเลยค่ะ
เจ้าของกำนันเป็นแนวใดเนาะค่ะ
ชุดชุดใส่พอดีไหมชุดสีเหลืองอ่ะ
ชุดใส่พอดีไหมชุดเหลือง
อ๋อชุดเหลืองสวยมากใส่พอดีเลยค่ะ ขอบคุณพี่แบงค์เลยค่ะ ขอบคุณพี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์ตัดชุดมาให้สวยมากเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณพี่แบงค์นะ เออ มามามาพี่แบงค์มานี่หน่อย
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์เอาคนตัด
ฮักแพง
ฮักแพงเขาแบบ
เมื่อคืนนี่ไง
ใช่เป็นไง
ลองใส่ดูแล้วสี
สวยมาก
ขอบคุณขอบคุณ
เหลือง
เลยขอบขอบคุณพี่แบงค์มากเลย
พี่แบงค์นี่ไหวพี่แบงค์
<laughs>
ทุเรียนอร่อยไหมทุเรียนอร่อยไหม
ทุเรียนอร่อยไหม
โอ้ทุเรียนอร่อยมากเลยค่ะแต่ยังไม่ได้กินเลย
ลูกสามกิโลอร่อยไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวขอบคุณน้องฮักแพงลูกสาวด้วยแม่เด้อลูก
แห้ง แห้ง
แต่เดี๋ยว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 พอฮักแพงกันเลยลูกเดี๋ยวคุยกันไม่ถูกกันนึงเอาไปไหนไม่ดูไปนึงไปนึงจะฟังโอ้ยลูกสาวสวัสดีฮักแก
ใส่เกือบกันน่ะ มีแนวสิบอกนะ
แป๊บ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 
มันด้วยนะน้ำมันหมด
เอาไปพูดก่อนก็ได้ไปพูดก่อน
โอ้ยบางหัวเราจนน้ำตาแตกเนื้อแตกหัวจะเหนื่อย
บ่รู้
กินหมดทุเรียนหลาย
เออเราต้องกันต่อเราก็ต้องกันต่อ
เพลงเวอร์ชันกินมันทุเรียนหลาย
ทั่วลงฉันเฉย
ก็ต้องแบบเปลี่ยนแบบแนวไง
อืม
ฉันให้เขาไปเห็นเอง
ทำไมร้องไห้เหรอ
โอ้ดีใจค่ะ
เขาบอกว่าเธอเป็นคนเขาบอกว่าเธอเป็นคนพูด
รถบ้านใดอยู่ห่วง
ถ้าพูดอย่างนี้ต่อไปพี่จะไม่มาแต่งหน้า
มาแล้วแม่เสียงปันไปเหรอ
เอา บอกอีหยัง
บอฉันเครียดเด้อเรื่อง
หนูให้บอกอีหยังอยู่
ไม่ได้นะคะเราจะพูดแบบนี้ไม่ได้
เริ่มแล้วพี่น้องจากอาการหัวบันเกิดเขาว่าเข้าสู่ภาวะอาการเครียดแล้วค่ะบัดนี้
ต่อไป ต่อไปสิบ่มาแต่งมาหยัง
หนูบ่ได้เว้า
เออเว้าอีหยังเนาะบัดนี้ ค่อยว่าแล้วค่อยว่าแล้วค่อยว่าแล้วมันมีมี
ไม่อยาก
ค่อยว่าแล้วต้องมีอย่างแน่ๆเลยเซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
แป๊บนึงก่อน
อะไรนะ
ไม่อยากค่ะ มาล่องสุดค่ะ
ป้าป้าชุดสวยบักคักชุดใหม่อีกแล้ว มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวแต่คนที่เครียดอ่ะ นี่ค่ะ
<laughs> ป้าหอม
อ่าเครียด
มือมืออันเมื่อกี้เนี่ยคอยส่วนบาอันพี่หอมถ้าข่อยย่างไปเอาชุดเนี่ยชุดใหม่แล้วเหรอ
ชุดใหม่อีกแล้วเหรอ
ทำไมหอม อันนี้เครียดคืออะไร
ไม่ที่เก็บแล้ว
เดี๋ยวแม่แม่เขาก็ให้
โอ้สวยมากเลย พี่แบงค์ไหนเดี๋ยวจับเลยสิพี่แบงค์โอ้ยสวยมากโอ้ยลายบักงามหนึ่ง
สองชั่วโมง
วันนี้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวมันจะมีคลิปตอนทำอยู่
โอ้ยสวยมาก พี่น้อง
สองชั่วโมง
ลายก็สวยแต่คนมักลายมันแหมแต่แต่งสวยบักคักเซอร์ไพรส์ชุดใหม่อีกแล้วค่ะพี่น้อง
มาเร็ว มาเร็ว
มีวันนี้คลิปนี้มีหลายโมเมนต์นะคะ
ฝากให้แม่หน่อยลูก
ไปพ่อเพิ่นเอาหยังมาให้
เอาจะกลับแล้วเหรอพอออกน้ำไปจะกลับแล้ว
เฮ้ยกลับกลับเร็วจังนะครับ
เพิ่นเอาพระเพิ่นเอาของขลังมาให้
อยู่แถวไหนครับเนี่ย
เพิ่นเอาเพิ่นเอาของขลังมาให้
โอ้คนสองเสื้อผ้าได้สองเด่งเลย
ก็ไม่ไกลดิพี่
เสื้อไผ่สองเด้งสามเด้ง
เนาะ
เสื้อไผ่รอบแรกหัวบัดนี้เอามาเก็บให้พี่น้อง
ให้กำลังใจนะให้กำลังใจลูกสาวนะเอานี่พ่อบัญชาจำไว้นะลูก
อะไรให้บ่อย
เออน่ะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจเด้อเนาะมึงลูกเป็นบ่พ่อฮักเข้าเห็นบ่น่ะมันก็เลิศปานนี้นะลูก
ขอบคุณมากนะครับ
ประมาณสองโป๊ะแล้ว
<laughs> ไหนไหนจับใหม่สิถ่ายไหมพี่แม่เขาดูสิ
ให้แม่หนู
เป็นยังค่ะ
เอ๊ะมาเนี่ย
เออแม่ซื้อให้หนูสุด
โอ้มันเซอร์ไพรส์เตี่ย
เอา
เอาหนูคิดว่าเป็นสูตรของแม่จอย
ชุดใหม่ชุดใหม่วันนี้
หนูคิดว่าเป็นสูตรที่แม่จอยซื้อมาให้
อุ้ย
ก็ชุดแม่จอยไง
ไม่หนูคิดว่าแม่จอยจะเอามาให้ไง
เอา
หนูไม่รู้ว่าเป็นชุดนี้
ทำไมอ่ะ แม่จอยเขาคนมี taste เขาก็ต้องสั่งแบงค์ร้อยทำ
มาเอานี่ ไม่
คนบ่มี taste คือไปสั่งร้านอื่นเห็นนะ
บอที่พี่แบงค์บอกว่าทัวร์ลงอ่ะหนูเห็นพี่แบงค์พูด
มาเอานี่ มาเอากุญแจเนี่ย
มา
หรือหนูไม่ได้เว่าอย่างเดียว
เลิศอ่ะ
มันเป็นแผนฉัน
<laughs>
เออน่ะ
เร็วๆ
เอากระเป๋าเขียวไว้
ไม่รู้เวลาไม่รู้ช่วงใช่ไหม
เบิ่งเบิ่งสายตาก่อนว่าค่ะ
โมรู้เวลาเวลาเร็วๆ
มีน้ำตาบ่เลย
ไอโฟนสามอะเอามาให้ด้วยนะ
ไม่
หมายจะใส่ได้ไหมพี่แบงค์บอกว่างดกินทุเรียนนะกินสลัดผักแล้วนะ
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่แผนนะคะ งดกินคืองดกิน
<laughs> อันนี้คือความจริงใช่ไหม
ไอโฟนสีขาวอะกระเป๋าเขียวแล้วที่ชาร์จแบตนะ
ลองชุดใหม่แล้วค่ะพี่น้องค่ะเซอร์ไพรส์ชุดใหม่แล้วค่ะ
เซอร์ไพรส์อีกแล้วเตี่ย เอาขึ้นเลิศเลิศโปรเสือเดสู
พอแบ่งเฝ้า
อันนี้จากจากแม่จอยเหรอพี่แบงค์
ใช่ครับ
อันนี้ชุดจากแม่จอยนะคะ
เป็น เป็นเซอร์ไพรส์แบบฟ้าผ่ามาก
ดีไซน์โดยน้องแบงค์
แต่พี่แบงค์เนี่ยเดินมาฉันรู้เลยนะว่าพี่แบงค์ต้องมีอะไร
ใช้เวลาทำกี่ชั่วโมงครับ สองชั่วโมง
ฉันรู้เลย
นี้
เอ้ยเลิศสู
เดียวกันก็พอนั่นแหละแสดงว่าหนูต้องกินทุเรียน
บท
แสดงว่าจาก